สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้คอลัมน์คนปลายซอยโดยนักเขียนนักคิดคอลัมนิสต์อาวุโสของหนังสือพิมพ์ thaipost นะครับคุณเปลวสีเงินครับชวนคุณผู้ชมมาคุยกันเรื่องของกัญชานะครับคุณเปลวใช้ชื่อบทความวันนี้ครับบอกว่าการเมืองเรื่องกัญชาครับ คุณเปลวสีเงินบอกว่ากัญชานี่เปลี่ยนชื่อเป็นคิกคิกหรือไม่ก็บานฉ่ำซะเลยดีไหมจะได้เลิกเถียงกันครับระหว่างยาเสพติดกับการเป็นพืชสมุนไพรทางยาและทางเศรษฐกิจนะครับคุณเปลวบอกว่าน่าอายที่ภูมิใจไทยและประชาธิปัตย์ร่วมรัฐบาลกันมาด้วยดีๆจู่ๆใกล้เลือกตั้งกลับไปตบตีกันกลางตลาดอวดชาวบ้านนะครับชนิดต้องตายกันไปข้างหนึ่ง กระท่อมกัญชาภูมิใจไทยเนี่ยขุดขึ้นมาจากใต้ดินพ้นยาเสพติดนะครับขึ้นมาเป็นพืชสมุนไพรทางยาบนดินสำเร็จไปครึ่งทาง ถึงตอนร่างพรบกัญชาจะเข้าสภาประชาธิปัตย์ประกาศคว่ำชนิดเอาไงเอากัน ฝ่ายค้านโดยเฉพาะเพื่อไทยครับก็ต่างชอบใจกับการเตะสกัดดาวรุ่งของพรรคประชาธิปัตย์นะครับเพราะว่าคุณอนุทินชาญวีรกูลของภูมิใจไทยมาแรงครับทั้งในอีสานและใต้ด้วยคะแนนนิยมพูดและทำได้จริงครับ โดยเฉพาะในเรื่องของกัญชากระท่อมพ้นยาเสพติดเรียกว่าถูกใจชาวตุ้งก่ามากเลยนะครับจนรัศมีนายกคนต่อไปในอนาคตเนี่ยจับเลยทีเดียวคุณเปลวถามตุ้งก่าคืออะไรรู้ไหมถ้าไม่รู้ไปหาวรรณคดีไทยเก่าๆมาอ่านนะครับหรือไปดูตามภาพฝาผนังวัดครับไม่งั้นก็ไปซื้อหนังสือปฏิวัติกัญชาสยามที่เพื่อนของคุณเปลวก็คือคุณนิพัฒน์พรเพ่งแก้วค้นคว้าแล้วก็รวบรวมบันทึกไว้มาอ่านนะครับ กัญชากระท่อมนี่พูดไปก็ไม่ต่างอาหารนะครับจะเป็นคุณหรือโทษขึ้นอยู่กับความพอดีของผู้ใช้ อาหารกับใช่ว่ากินแล้วจะไม่เกิดโรคถ้าตะกละตะกลามกินไม่เลือกกินตามใจชอบนะครับกินไม่รู้จักประมาณแล้วก็ไม่คำนึงถึงสังขารตัวเองอาหารก็จะกลายเป็นโทษแล้วก็เกิดโรคถึงตายได้เลยคุณเปลวบอกครับ กัญชากระท่อมก็ประมาณนั้นนะครับถ้ารู้จักใช้ใช้อย่างพอดีแล้วก็ใช้โดยที่รู้ว่าตัวเองใช้ได้หรือใช้ไม่ได้มันก็จะเป็นคุณมากกว่าโทษ แต่ถ้าไปใช้เพื่อการเสพติดใช้โดยไม่ผ่านการแนะนำของแพทย์มันก็อันตรายนะครับแล้วก็เกิดโรคได้แต่คุณเปลวบอกว่าผม ยังไม่เคยเห็นนะว่าเสพกัญชาแล้วตายหรือไปอาละวาดเกะกะระรานเที่ยวท้าตีท้าต่อยคนอื่น เคยเห็นก็แต่แค่จิ้งจกตกแปะจากเพดานก็ตาลีตาลานบอกไอ้เข้มากัดกูแล้วก็เถลือกไปคิกคิกอยู่มุมมณฑปวัดครับคุณเปลวบอกชื่อลุงเชยจำได้ตอนที่คุณเปลวเป็นเด็กวัดชอบไปดูแกยำกัญชาก่อนใส่ตุ้งกาก็คือบ้องกัญชานั่นแหละแล้วก็จุดไม้ขีดแย่ดูดซูดๆจนเสียงดังจวบนะครับขี้ยาจากเงี้ยงบ้องหรือเจ้าลิมหล่นลงในน้ำในบ้องนะฮะลุงเชยก็เงยหน้าขึ้นแหงนปล่อยควันขาวๆเป็นทางยาวอย่างกับปล่องรถไฟไอน้ำตอนเขาชักบูดปูนๆนะครับ ตางี้หวานเยิ้มยิ้มยำหัวเราะคิกๆนะครับเว้นแต่ดื่มเหล้าแล้วไปเสพกัญชาทีนี้แหละได้เรื่อง ทั้งยักษ์ทั้งปรคนทันก็คือหมอยาตีกันในตัวออกอาละวาดตะโกนโวกเวกแบบคนบ้าผสมคนเมากัดกระหมาก็เอานะครับไม่เป็นอันหลับอันนอนคุณเปลวบอกได้ประสบการณ์มาจากลุงเชยอีกเหมือนกันแกเมาอาละวาดกลางดึกกลางดื่นนะครับถึงขั้นไปขุดศพเด็กที่เขาเพิ่งฝังที่หน้าป่าช้าอุ้มมาที่พวกผมเด็กวัดนอน นี่ก็เล่ากันสนุกสนุกแต่กัญชานี่ก็ใช่ว่าจะเสพได้ทุกคนนะครับบางคนยอมแพ้อย่างผมก็คือคุณเปลวนะครับตอนหนุ่มคะนองเอามายัดบุหรี่แล้วสูบแบบกลืนควันแข่งกันว่าใครจะเจ๋งกว่ากันนะครับคุณเปลวบอกผมเมาคลานแปดตีนเลยหัวหมุนคว้างนอนแผ่เห็นเพดานถล่มลงมาทับตะกายหนีจนเพื่อนๆต้องจับตัวเอาไว้นะครับเจ็ดวันยังไม่หายปวดท้ายทอยจากนั้นก็เข็ดไม่กล้าอีกเลยครับแต่ถ้าแกงเนื้อแกงไก่หรือพริกนะครับตำใส่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อผสมกัญชาแล้วก็แหกหม้อแหกไหขอดชามกินกันเลยมันเจริญอาหารแล้วก็คอแห้งดีแท้นะครับคุณเปรบอกว่าสรุปมันก็อยู่ที่แต่ละคนนะที่ถูกโรคกับกัญชา ก็รักษาโรคให้เขาได้คนไม่ถูกโรคเข้ากันไม่ได้เลยกับกัญชา พวกเขาไปอังกฤษซื้อชากัญชาชนิดซองๆแช่น้ำร้อนดื่มมาให้กล่องหนึ่งผมแค่จิบสองจิบมึนตึบเลยนะครับก็เลยให้คนอื่นเข้าไปวันหลังเข้ามาถามครับว่ายังมีอีกไหมดื่มแล้วหลับปุ๋ยขึ้นไปเฝ้าพระอินทร์ม้วนเดียวจบสบาย เนี่ย มันก็อย่างนี้แหละ คุณเปลวบอกผมเข้าใจทั้งภูมิใจไทยที่พยายามผลักดันกัญชาขึ้นมาเป็นพืชสมุนไพรทางยา ก็เหมือนกับเป็นการเปิดยันนะครับปากหม้อปลดปล่อยวิญญาณแม่นาคที่ถูกขังมาร่วมร้อยปีออกมาตรงนี้ก็ต้องขอบคุณภูมิใจไทยนะครับที่ได้สร้างคุณประโยชน์เพื่อทางการแพทย์และการวิทยาศาสตร์และก็เคมีจะได้นำกัญชาซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งแน่ใจว่าจะสร้างมูลค่าเพิ่มนำเม็ดเงินเข้าประเทศทางการแพทย์และการเศรษฐกิจครับผ่านการวิจัยและพัฒนาทางการยาและการแพทย์ซึ่งสูญค่าไปคำไปกับคำว่ายาเสพติด ตามที่อเมริกันสั่งมานมนานนะครับแต่จะไปต่อถึงขั้นนั้นได้หรือไม่เนี่ยก็เป็นหน้าที่ของกระทรวงสาธารณสุขและนโยบายของรัฐบาลต่อๆไปครับ คุณเปลวนะครับบอกว่าคุณอนุทินก็ต้องเข้าใจช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อมันมีวิบากต้องฟันฝ่าเป็นธรรมดาเพราะที่ฉวยโอกาสนำกัญชาไปใช้มั่วก็มีมาก ที่ฉวยโอกาสค้านมั่วก็มีฉะนั้นภาครัฐภาคเอกชนต้องแน่วแน่ส่งเสริมกัญชาต่อยอดเข้ากระบวนการวิจัยพัฒนาให้ต่อเนื่องนะครับอย่าทำแบบเอาใจรัฐมนตรีคนนี้พอเปลี่ยนเป็นคนอื่นเขาไม่เอาก็ไม่เอาตามเขานะครับแล้วทิ้งกัญชาที่กว่าจะขุดขึ้นมาพ้นคำว่ายาเสพติดได้ก็แสนยากเนี่ยไปอย่างน่าเสียดาย ที่ประชาธิปัตย์เขาต่อต้าน ลึกๆด้วยเจตนาอะไรก็ไม่ใช่เจตนาผมจะไปขุดคุ้ยแต่ประเด็นที่ยกมาต้านแม้จะเป็นเหตุผลครอบจักรวาลแต่กัญชาก็เป็นเหตุนำไปสู่ผลที่เขาว่าอยู่เหมือนกันครับ รัฐมนตรีอนุทินจะเข้าใจแบบไหนก็เป็นสิทธิ์ท่านแต่ที่ผมจะบอกก็คือมาถึงจุดนี้แล้วไม่ว่าร่างพรบกัญชาจะผ่านหรือไม่ผ่าน แต่ผลงานเรื่องกัญชาของภูมิใจไทยผ่านใจประชาชนโดยเฉพาะกัญชาชนเต็มร้อยอยู่แล้วครับ ตรงกันข้ามฝ่ายเตะตัดขาคุณอนุทิน จะเป็นฝ่ายชาวบ้านข้องใจซะด้วยซ้ำ ที่ไม่ราบรื่นเพราะคุณอนุทินไม่ได้ไหว้ครูและถวายเครื่องพลีกรรมนะครับกับพระบรคนทันครูผู้ชำนาญการปรุงโอสถซะละมั้ง ไม่ได้นะกัญชาเนี่ยอย่าหมิ่นว่าต่ำสักเชียวผมอ่านที่คุณนิพัฒน์พรลูกสาวปราชญ์เมืองเพชรอาจารย์ล้อมเพ็งแก้วค้นคว้ามาเขียนนะครับบอกว่ากัญชามีอยู่คู่กับแผ่นดินไทยก่อนที่แผ่นดินตรงนี้จะเป็นประเทศไทยตั้ง ห้าพัน กว่าปี มีหลักฐานยืนยันที่บ้านเชียงอุดรธานีนะครับทุกรัชสมัยทุกรัชกาลก็ปรากฏหลักฐานผ่านวรรณคดีผ่านบันทึกฝาผนังว่ากัญชาอยู่คู่กับคนไทยทั้งในทางยาและทางนันทนาการชนิดแยกจากกันไม่ได้ มาขาดตอนเอาตอนฝรั่งสั่งให้เป็นยาเสพติดเมื่อไม่ถึงศตวรรษมานี้เองครับ การทำพลีกรรมพระปรคนทันนี่นะครับนอกจากไหว้สังเวยบายศรีหัวหมูเป็ดไก่แล้วหนึ่งในสิบอย่างที่ต้องมีก็คือพานหมากใบจากบุหรี่กัญชาหนึ่งพานเนี่ยเห็นไหม บันทึกถึงเครื่องใช้ในวิธีไหว้ครูและครอบโขนละครในสมัยรัชกาลที่สี่ระบุเอาไว้เลยนะครับ คุณเปลวบอกว่าคุณอนุทินต้องตั้งเครื่องสังเวยนำบุหรี่กัญชาไปไหว้ครูผู้ชำนาญปรุงโอสถพระปรคนทันซะแล้วล่ะ ศัตรูการเมืองจะได้ตาปรือยิ้มหวานอารมณ์ดีเลิกกินยาตราหมอจู้จี้หันมาพีกัญชามั่ง คุณเปลวนะครับบอกว่าห่วงเรื่องกัญชานำไปใช้ในทางนันทนาการนั้นห่วงได้ แต่ผมอยากบอกไปห่วงไปกวดขันเรื่องยาบ้ายาไอซ์ยาอีเหอะ นั่นน่ะเสพติดอันตรายชนิดไร้ข้อสงสัยจะต้องมาห่วงอะไรกันนักกันหนากับพวกกัญชาชนขนาดมีกฎหมายห้ามมาร่วมร้อยปีเขาก็ยังนันทนาการกันมาต่อเนื่องร่วมร้อยปีเหมือนกันไม่เชื่อไปถามพวกนักร้องนักดนตรีดูสิพี่แอดก็ได้ เมากัญชาน่ะยิ้มสวย แต่ถ้าเมาแป้งจะสวยทั้งขึ้นทั้งล่องนะครับคอลัมน์วันเสาร์ที่ปลายซอยโดยคุณเปลวสีเงินครับคุณผู้ชม